สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปโดนครับ นี่ เดี๋ยวพามาดู ปรุงแปลงไปถึงไหนแล้ว นี่ จริงๆมันใช้ลูกยางเก่าก็ได้นะ นี่ครับ รั่วครับ ปัญหาที่เจอเลยนะครับ ใช้คันนี้มาก็น่าจะ3 ปีกว่าแล้วแหละ รถ 2,000 2,200 2,300 ชั่วโมงครับ ตัวนี้เมื่อก่อนก็แตกนะ อันนี้นี่ไปอัดมาใหม่สายใหม่ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่รั่ว แต่มันไปรั่วที่ตรงนี้ที่แป๊บนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ อันนี้ก็ข้างนี้ก็ไปทำมาทีหนึ่งแล้วนี่ แบบหุ้มมาเลยครับ ใช้หัวตัวนี้ใหม่แล้วก็เชื่อมตรงนี้ นี่รั่วนี่แหละ อันนี้เชื่อมแล้ว มารั่วตรงนี้ต่อ ไม่ค่อยชัดเลย ก็เลยนี่ครับ แต่อัดมายาวไปหน่อย ผมไม่ได้ไปอัดเองนะ ให้แม่ไปอัดแล้วทีนี้ ผมลืมบอกว่าไม่ต้องงอตรงนี้ ถ้าไม่ต้องงอตรงนี้เนี่ย แล้วก็ให้มันหัวมันสั้นหน่อยครับ ได้เลย แต่นี้ก็จะยาวหน่อยก็ใส่ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเก็บสายดีๆนะครับ เก็บสายตัวนี้ ไอตัวนี้หัก ตัวล็อกสายหัก ตัวล็อกแป๊บหักนี่ ต้องเชื่อมใหม่ครับ เชื่อมตัวล็อก ไอ้นี้ก็หักอีกเป็นพลาสติก โอ้ยเนาะ เจ้าก็น่าสิเห็นมาเป็น ถ้าเป็นเหล็กเนี่ย มันไม่หักงี้นะ อันนี้ปัญหาที่เจอคือมันมาเป็นแป๊บตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มันเป็นสายอ่อนมาอย่างนี้ครับ แล้วก็มาเข้าแป๊บครับ แล้วทีนี้เวลาเราใช้งานใช่ไหมครับ เวลาไปเจอโคลนนะครับ ดินหล่มดินโคลนปุ๊บทีนี้มันมาตก มันมาค้างอยู่ตรงนี้ครับ โคลนอ่ะ แล้วทีนี้มันกลายเป็นเพิ่มภาระให้แป๊บให้อะไรมันหนักแล้วมันเวลามันแห้งครับ มันก็ตกหลุมตกอะไรก็สั่นสะเทือนก็หักครับ แตกแป๊บแตก อันนี้ก็ไม่รู้รั่วอะไรอีกเนี่ย ไม่ได้ใช้นานก็อย่างนี้แหละ รั่วแล้วเนี่ย ต้องรัดเข้าอีกครับ เป็นไงใช้สายอ่อนไปเลย ไม่ต้องใช้แป๊บ ให้มาเป็นแป๊บแค่ตรงหัวครับ แต่อันนี้ก็ใช้ได้แหละ ยาวหน่อย ผมบอกผิดนะ ผมกลัวแบบว่า ถ้าอัดมาสั้นนะมันจะใส่ไม่ได้ เพราะว่า รถเนาะมันมีจังหวะที่คานหน้ามัน บางทีมันปีนมันอะไรนะ ที่สูง ที่ไม่เสมอครับ คานฝั่งนี้มันก็จะลงต่ำ ก็ทำมาเผื่อไว้ ถ้าสั้นอีกกว่านี้สักสายละ5 เซนเนี่ย โอเคเลย นะครับผม อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้องเชื่อมที่ล็อกแป๊บตรงนี้ ใหม่ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็ cable tie รัดครับ สายรัดรัดเก็บสายดีๆ ก็เจอ รถกี่พันชั่วโมง เดี๋ยวเปิดดูก่อน เอ้ย 2,000 เห็นไหมครับ ไม่เห็น 2,130 กว่าชั่วโมง นะครับผม ก็ เจอปัญหา ตรงนี้อ่ะหนึ่งตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทยาก ปีนี้เริ่มสตาร์ทยากแล้ว เพราะว่า รีเลย์น่าจะเสียครับ รีเลย์น่าจะเริ่มไปแล้วรีเลย์สตาร์ทเพราะว่าต้องมาเขย่าสายตรงรีเลย์มันถึงจะติด อันนี้ก็ขยับฐานล้อครับ ตุ่มไก่สิบ่ อะไรของใครเนี่ย นี่ของเดิม ของเดิมมันจะเป็นสายอ่อนแล้วก็มาเข้าแป๊บอย่างนี้ครับ หักสิครับรั่ว เชื่อมหลายรอบแล้วไม่อยู่ เข็มขัดรัดท่อก็ รัดไม่อยู่ครับต้องไปซื้อเข็มขัดใหม่มารัด เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น3 นิ้ว ลองดูเสียงมันจะใหญ่ขึ้นไหม สายฟงสายไฟระยงระยางนะครับ นี่ มันก็จะยื่นออกมาหน่อยครับ ก็เทอะทะหน่อย แต่ว่ามันสะดวกตรงที่ว่า เวลาไปเจอนาหล่มหรือว่าที่เป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวมันจะติดนะครับ ตอนผมไปอัดฟางอ่ะ ปีที่ยังไม่ขยับล้อ ขยับฐานล้อก็โคลนครับ ดินเหนียวแบบดินเหนียว ดินดำๆ ดินภูเขาอ่ะ เวลาเราไปเจอดินมันชื้นมันยัดครับ มันจะยัดเข้าไปนี่ ยัดเข้าไปตรงนี้เลยครับ เพราะว่าล้อแทบจะอยู่ประมาณเนี้ย ล้อนะครับ เป็นช่อง แล้วทีนี้มัน เวลาโคลนมันเข้าไปยัดแล้วมันแคะยากครับ ยาง ผมเคยยางไหม้เลยนะ ไม่ฝั่งไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่เลยนี่ เห็นไหมครับ มันถู มันแข็ง พอมันแข็งแล้วมันถูมันสีครับ ยางไหม้เลย ไม่ ตัวหนังสือหายเลยครับ ก็ขยับออกมาก็ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหาโคลนยัดนะครับ แต่ก็มีติดบ้าง แต่มันไม่ถึงบังโคลน มันก็เลยไม่ยัดนะครับ มันมีติดบ้าง แล้วเวลาเราวิ่งไปมันก็หลุด ก็จะกว้างหน่อยครับ ล้อฝั่ง ล้อหน้าเสมอกับด้านหน้านะครับ เสมอกันเลย ผมกลัวเวลาไปปั่นนาดิ เพราะว่าโรตารี่มันกับฐานล้อเก่ามันพอดีเลยอะ ที่ยังไม่ขยับอะ ผมกลัวแต่เวลาปั่นแล้วทีนี้มันไม่กลบรอยล้อครับ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีครับ ต้องไปเทสดูตอนปั่นว่าเป็นไง อุ้ย คันนี้ก็เช็คใหญ่ไปแล้ว กี่ชั่วโมง 1,200 ชั่วโมง MU49 เดี๋ยวจะเกาะโบก่อนทำนาครับ ขุดมันก่อน เราดูว่าจะทันไหม จะทันทำนาไหม เกาะเองไปเลย สั่งแต่โบครับ โอเค ความเสียหายนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจัดการเชื่อมแล้วก็เก็บดีๆ น่าจะโอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็มาถ่ายพอให้หายคิดถึงกันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ